ว้าวด่วนใครอยากได้ skin ฟรี skin นี้และ skin อื่นๆมากมายดูคลิปนี้ด่วนข่าวดีดูเกมออนไลน์ จี เอ็ม แจก skin ฟรีเพียบแจก skin ฟรี Legend สองรางวัล skin ฟรี Limited สกินฟรี Heroic กรอบโปรไฟล์เสื้อกิจกรรมและที่สำคัญนะฮะ skin ฟรีอื่นๆอีกมากมายเยอะจริงๆสี่กิจกรรมรวดดูออนไลน์ไม่ต้องไปงานแข่งขันต้องรีบดูด่วนและที่สำคัญใครอยากได้ skin ใหม่ลอเรียล skin ไทยและ skin ใหม่ของเคลสง่ายๆฟรีๆดูคลิปนี้ได้ก่อนคนอื่นก่อนกิจกรรมมาด้วยซ้ำก่อนที่จะไปดูนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับและไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับพี่มาปัก Kilopond ซึ่งข่าวสารวันนี้เนี่ยเป็นข่าวสารที่ดีมากๆเพราะเป็นข่าวสารที่พูดได้ง่ายๆนะว่าเป็นข่าวใหม่ล่าสุดที่ทุกคนเนี่ยต้องดูและต้องดูจริงๆเพราะกิจกรรมนี้เนี่ยที่พี่ปักกำลังจะพูดในอนาคตเนี่ยคือกิจกรรมใหม่ทั้งหมดและเป็นกิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆมากและได้ skin ฟรีโคตรจะเยอะ skin ฟรีโคตรแหร่ด้วย
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
สำหรับข้อมูลแรกนะฮะทางเพจ Garena RoV Thailand ลงไว้เมื่อ เก้า ชั่วโมงที่แล้วย้ำว่า เก้า ชั่วโมงที่แล้วนะฮะแจกจัดเต็มใครที่อยากได้ skin ใหม่ของน้องลอเรียวตัวนี้นะฮะก่อนคนอื่นก่อนใครแต่เนี่ยต้องไปงาน อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายนเท่านั้นนะครับย้ำว่ากิจกรรมนี้พี่ปักขอแบ่งไว้สองช่วงก็คือช่วงแรกไปงานกับช่วงที่สองไม่ต้องไปงานก็ได้ skin ฟรีโอเคไหมสำหรับใครที่ไปงานพร้อมกันภายในงานวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายนเนี่ยกิจกรรมเนี่ยก็มีมากมายก่ายกองก็จะมีทั้งถ่ายรูปใบ ซี เอ็ม ซี รับ item โค้ด skin ฟรีมีงานแฟนๆพบปะเกมเมอร์หลายๆท่านนั่นเองนะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยกิจกรรมแจก skin ไทยลอเรียลเนี่ยได้รับทันทีไม่ต้องรอก็พูดง่ายๆว่า skin ลอเรียลเนี่ยจะมาแจกเดือนเมษาแต่ถ้าไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกับวันที่สองเมษาเนี่ยได้มาเล่นก่อนคนอื่นโดยที่ไม่ต้องมานั่งทำกิจกรรมแลกโค้ดหรือว่าแจกอะไรทั้งสิ้นนะของลอเรียลเพราะเราจะได้ทันทีนะฮะวันละแปดสิบรางวัลรวมสองวันเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบรางวัลหรือว่าพูดง่ายๆว่าได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบคนกติกาง่ายมากๆก็คือหนึ่งเนี่ย rank season ปัจจุบันของเราที่เราเล่นอยู่เนี่ยลอเรียลเนี่ยต้องเล่นเกินสิบตาขึ้นไปและมี win rate เนี่ยมากกว่า สี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือกติกาแรก สอง กิจกรรมเนี่ยจะแจก สอง วันเท่านั้นนั่นเองนะฮะ หรือว่าไม่ใช่ สอง วันดิ สอง รอบต่อวันเท่านั้นก็คือน่าจะเป็นรอบเช้ารอบเย็นอะไรประมาณนั้นแหละ ซึ่งพี่ปักไม่รู้นะว่ารอบไหนเนี่ย โดยผู้เข้าร่วมการแข่งขันหรือว่าร่วมกิจกรรมเนี่ยจะต้องรอฟังประกาศจากพิธีกรสุดแซ่บภายในงานเท่านั้น ก็คือต้องไปฟังเขาประกาศนะว่าก็แจกตอนไหนนะ แต่สองรอบต่อวันโอเคไหม สามนะฮะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยจะต้องนำหลักฐานมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ด้วยเพื่อรับรางวัลก็คือหลักฐานก็ rank season ปัจจุบันที่เราเล่นเนี่ยต้องเล่นเล่นรอเรียวเนี่ยมากกว่าสิบตาแล้วก็มี win rate มากกว่าสี่สิบห้าซึ่งเราสามารถเข้าดูได้นะฮะอ่ะหลายคนคงจะงงว่าเข้าดูยังไงใช่ไหมให้เราเข้าออกมาหน้าหน้าเกมสุดเลยและซ้ายบนนะฮะหน้าต่างหน้านี้เราสามารถเข้ามาดูได้นะว่า win rate ของเราและเราเล่นใน rank เนี่ยสิบตาจริงไหมโอเคไหมทุกคนและที่สำคัญนะฮะ จี เอ็ม ไม่ได้แจกแค่นี้ จี เอ็ม แจก skin ใหม่ของน้องเครสทะเลทรายด้วยนะฮะต้อนรับสงกรานต์นี้เนี่ยก่อนคนอื่นเหมือนกันกิจกรรมเนี่ยก็คือตามหาเคลสในงานทำภารกิจให้ได้นะฮะเคลสเนี่ยจะแจกวันละยี่สิบตัวซึ่งวันที่หนึ่ง ยี่สิบวันที่สองก็ยี่สิบรวมเป็นสี่สิบตัวกิจกรรมนี้วิธีทำง่ายมากก็คือหนึ่งเพียงแค่เราเนี่ยตามหาเคลสซึ่งพี่ปักไม่รู้นะฮะตามหายังไงต้องไปดูในงานนะฮะตามหาให้เจอและภารกิจเนี่ยก็จะสำเร็จสองนะฮะเมื่อเราเจอเนี่ยอย่าลืมนะถ่ายรูปกับเคลสเนี่ยลง ไอ จี Facebook หรือว่าช่องทางโซเชียลช่องทางไหนก็ได้นั่นเองนะฮะย้ำว่า จี เอ็ม ใช้คำว่าหรือนะฮะโดยฉะนั้นไม่ได้บังคับนะว่าต้องลงช่องทางทุกช่องทางนั่นเองนะฮะแล้วใส่แฮชแท็กด้วยนะว่าแฮชแท็กแปดเมษา login รับ skin เคลสนั่นเองนะฮะสามนะฮะผู้เข้าร่วมจะต้องมาแสดงหลักฐานกับเจ้าหน้าที่เพื่อรับรางวัลย้ำว่ามันต้องไปในงานเท่านั้นนี่คือกิจกรรมที่ จี เอ็ม ประกาศนะฮะซึ่งย้ำนะฮะใครอยากได้ skin ไทยลอเรียวไปก่อนใครแจกสองร้อย skin อ่านในแคปชั่นก็ตามภาพเลยนะฮะซึ่งถ้าเราดูมุมซ้ายบนเนี่ย skin ไทยลอเรียวเนี่ยมาแปดเมษาเลยนะฮะแต่ถ้าเราเนี่ยไปเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยได้เล่นก่อนคนอื่นโอเคไหมนึกภาพออกใช่ไหมกิจกรรมได้เล่นก่อนคนอื่นมันดีขนาดไหนกันเชียร์ อีกหนึ่งข้อมูลนะเราเห็นลอเรียวเลยใช่ไหมฮะนี่นี่นี่โมเดลโคตรเท่เลยแต่ข้อมูลนี้คือข้อมูลที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปไบเทคบางนาฮอหนึ่งร้อยย้ำว่าเมื่อตะกี้เนี่ยเราต้องไปใช่ไหมแต่ข้อมูลนี้เราไม่ต้องไปเราก็รับ skin ฟรีพร้อมคนอื่นได้และแจกถาวรยกเซิร์ฟด้วยกิจกรรมนี้คือดูรอบชิง rov Pro League ออนไลน์นั่นเองนะครับมีแจกในวันที่หนึ่งถึงสองเมษายนที่ไบเทคบางนาย้ำว่าดูออนไลน์ก็คือไม่ต้องไปถึงสถานที่นะฮะประตูเนี่ยเปิดวันที่เอิมเปิดวันที่หนึ่งนะฮะสิบนาฬิกาจนถึงสิบสองนาฬิกาเนี่ยเริ่มแข่งขันนั่นเองนะฮะหนึ่งนะฮะตอบคำถามชิงรางวัลขณะไลฟ์สดทางเพจ Facebook Garena rov Tournament ซึ่งจะมีรายชื่อรางวัล skin ดังต่อไปนี้อ่านี่คือรายชื่อ รางวัลที่บอกว่าจะแจกสกินไหนบ้างคือโคตรเยอะโคตรอลังการเลยทุกคน ซึ่งข้อมูลเนี่ยมันก็ไม่ได้จบมันก็ไม่ได้แจกเพียงแค่นี้ ในข้อสองนะฮะถ้าเราดูการแข่งขันออนไลน์เนี่ยย้ำว่าไม่ต้องไปถึงบางนานะทุกคนจะรับเซตไอเทมของรางวัลจาก RoV เนี่ยฟรีเพียงแค่เราเนี่ยแชร์ไลค์วันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจากเพจ garena rov ทัวร์นาเมนต์เนี่ยพร้อมเขียนแคปชั่นด้วยนะฮะติดแฮชแท็กด้วย อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสาม Summer แล้วก็แฮชแท็ก rov Offline นะย้ำนะทุกคนว่าแฮชแท็กยังไงก็ต้องติดไม่นั้น จี เอ็ม หาเราไม่เจอและติดตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กให้ถูกต้องด้วยนะฮะผู้ที่ทำถูกต้องตามเงื่อนไข ห้าสิบ คนนะฮะรับเซตไอเทมรางวัล RoV พร้อมกับเสื้อและสเปรย์แอลกอฮอล์มูลค่า เก้าร้อยเก้า บาทไปเลย สามนะฮะนี่คือรางวัลที่สามและรับเซตของรางวัล RoV เพียง ทวิตเชียร์ทีมโปรดในวันที่ หนึ่งถึงสอง ก็คือเราโพสต์ทวิตรีทวิตนั่นเองนะฮะและอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะฮะห้าสิบรางวัลเนี่ยก็รับไปเลยนะฮะเก้าร้อยเก้า บาทแจกเหมือนหัวข้อที่สองนะแต่คนละส่วนกันสี่นะฮะขอแค่เราดูผ่านการแข่งเวลเลอร์ทีวีภายในเกมเท่านั้นก็คือมุมซ้ายบนตรงนี้นะฮะนี่กดเข้าไปเลยมันก็จะโหลดหน้านี้นะแต่ว่ากิจกรรมยังไม่เข้ามานะทุกคนเออเดี๋ยวต้องรอก่อนว่ามันจะเข้ามาแบบไหนนะฮะซึ่งจะต้องดูผ่านในเกมเท่านั้นนะฮะสะสมแต้มจากกิจกรรมรับชมนำแต้มเนี่ยไปแลกสกินฟรีถาวรได้เลยนะฮะในวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายนนี้แจกแต้มพร้อมกันอีก สองพันสี่สิบ คะแนนดูดิแต้มเนี่ยใครที่มีอยู่แล้ว จี เอ็ม แจกเพิ่มนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยได้เยอะได้ครบแน่นอนนะฮะห้านะฮะคนดูครบตามจำนวนที่ จี เอ็ม เนี่ยบังคับไว้เนี่ยแจกไอเทมฟรียกเซิร์ฟซึ่งมีสกินฟรีด้วยนั่นเองนะครับเออใครที่มีคำถามเนี่ยก็สงสัยไปคอมเมนต์ใต้โค้ดได้นะฮะนี่คือคลิปที่พี่ปักเอามาอธิบายนะฮะรอบชิง RoV Pro League เนี่ยดูออนไลน์เนี่ยแจกของเพียบแน่นอนย้ำว่าออนไลน์เราไม่ต้องไปถึงที่ไบเทคบางนาเองนะฮะและออนไลน์นี้เนี่ยสรุปให้อีกรอบว่ามันแจกสี่อย่างหนึ่งเราตอบคำถามชิงสกินฟรีถาวรซึ่งมีจำนวนจำกัดอ่าแต่มันได้ของฟรีจริงๆนะฮะและได้ของที่อลังการมากซึ่งการตอบคำถามนี้ต้องเป็นในเพจ RoV Facebook ทัวร์นาเมนต์เท่านั้นนะฮะสองคนดูครบเนี่ยแจกไปเลยไอเทมยกโค้ดย้ำง่ายๆว่าแจกโค้ดนั่นเองนะทุกคนถ้าคนดูครบตามจำนวนที่ จี เอ็ม บอกซึ่งตอนนี้พี่ปักไม่ทราบนะเท่าไหร่สามนะแจกเซตเสื้อ rov นั่นเองนะฮะและสี่สุดท้ายดูการแข่งขันผ่านเวลเลอร์ทีวีในเกม RoV เท่านั้นนะฮะรับสกินฟรีก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะต้องไปแลกนะฮะย้ำว่ามีจำนวนจำกัดแต่ว่ามันเหมือนแจกยกซื้อเพราะมันมีแจกเยอะและทุกคนบางคนก็ไม่สามารถรับได้เพราะไม่ค่อยร่วมกิจกรรมนั่นเองนะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยพี่ปักอธิบายอย่างละเอียดไปเยอะเลยจบแค่เพียงแค่นี้นะฮะอย่าลืมนะฮะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปและที่สำคัญนะฮะคอมเมนต์เยอะๆกดไลค์ขอหนึ่งร้อย up ได้ไหมเออโอเคไหมไปเล่นฮะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหมวบจ้าลาก่อนจ้าบ๊ายบายจ้ารักนะจ้า